เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าทำไมต้องกินยาก่อนอาหารและหลังอาหาร ทำไมต้องกินตามนี้ เพื่อ
ยาก่อนอาหารคือยาที่ดูดซึมได้ดีขณะท้องว่าง ควรทานก่อนอาหาร 15-30 นาทีนะคะ ยาหลังอาหารคือยาที่ดูดซึมและออกฤทธิ์ได้ดีขณะมีอาหารในกระเพาะ ควรทานยาหลังอาหารประมาณ 15 นาที รวมไปถึงยาที่ทานหลังอาหารทันที เช่น ยาแก้ปวดและยาต้านการอักเสบ เนื่องจากมีฤทธิ์ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหาร ควรรับประทานยาหลังอาหารทันทีและดื่มน้ำตามมากๆค่ะ ยาบางตัวไม่จำเป็นต้องทานอาหารก็สามารถทานยาได้ค่ะ เช่น ยาลดความดันและยาลดไขมัน ส่วนใหญ่ยาที่ทานตามมื้ออาหารนั้นๆ เพื่อป้องกันไม่ให้คนไข้ลืมทานยาค่ะ ยาลดระดับน้ำตาลในเลือด รักษาโรคเบาหวานที่ทานก่อนอาหาร หากมื้อนั้นคนไข้ไม่ได้ทานอาหาร ควรหลีกเลี่ยงการทานยาค่ะ เพื่อป้องกันอาการข้างเคียงที่เกิดจากภาวะระดับน้ำตาลในเลือดต่ำค่ะ หากมีข้อสงสัยสอบถามเภสัชกรได้นะคะ ถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนค่ะ